It's my brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So many.
แพ้แล้วไม่ยอมแพ้กุนขแมร์โดนนักมวยไทยสอยร่วง เจ้าภาพออกมาโวยว่าโดนโกงทั้งๆที่แข่งในประเทศกัมพูชาเอง สวัสดีครับอยู่กับผมช่องคอมเมนต์จากต่างโลก วันนี้ก็เจอข่าวสุดฮาอีกแล้ว เมื่อนายจันทร์ศรีทน รองประธานสมาพันธ์มวยกัมพูชาคนเก่าเจ้าเดิมที่ชอบโวยวาย วันนี้ก็ออกมาโวยอีกว่า เฮ้ยนักมวยกุนขแมร์แพ้น็อกที่ประเทศกัมพูชาที่จัดการแข่งขันในประเทศเนี่ยให้กับนักมวยไทยมันถูกโกง นักมวยไทยมาโกงคาบ้านได้ยังไง ซึ่งรองประธานสมาพันธ์มวยกัมพูชาออกมาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ครับ ให้เหตุผลมาสามข้อ โดยบอกว่าทำไมเจ็ดคู่ก่อนหน้านี้ชกกันสามยก แต่พอเป็นคู่นี้ทำไมถึงต้องชกห้ายก ข้อที่สองเขาบอกว่าทำไมตอนนักมวยกุนขแมร์ของประเทศกัมพูชาเนี่ยในยกที่สามตอนที่กำลังจะปล่อยท่าไม้ตายทำไมกรรมการถึงต้องเข้าไปห้ามไม่ให้นักมวยกัมพูชาปล่อยท่าไม้ตายไม่งั้นก็คงจะชนะน็อกนักมวยไทยไปได้แล้ว ข้อที่สามเขาบอกไว้ว่าทำไมต้องมีการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติทั้งๆที่ใกล้จะแข่งขันซีเกมแล้วเหลือเวลาอีกเพียงยี่สิบวันเท่านั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนักกีฬาใครจะรับผิดชอบการแข่งขันซีเกมยังเป็นหน้าตาของคนทั้งประเทศนักกีฬาจะไม่มีปัญหาก่อนซีเกมใช่ไหมรบกวนฝ่ายจัดการแข่งขันตอบด้วยนายจันทนเนี่ยยังได้ไปกล่าวใน เฟซบุ๊ก ของตัวเองนะครับว่าในนามของประเทศกัมพูชาและชาวกัมพูชา สิบห้า ล้านคนขอประกาศว่านักมวยกุนขแมร์ที่แพ้ในการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมเนี่ยพวกเขาแพ้แค่ในเกมแต่สำหรับคนทั้งประเทศแล้วพวกเขาคือผู้ชนะผลการแข่งขันวันนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ของชาวกัมพูชาทั้งประเทศผมจะเปิดการสืบสวนเรื่องนี้และหาความยุติธรรมให้เซียนเลวี่นักชกชาวกัมพูชา ฟังจากคำถ้อยแถลงเนี่ยผมว่ามันตลกนะไม่ว่าจะเป็นข้อที่สองหรือว่าข้อที่สามเองข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมกรรมการคุณเข้ามาห้ามมาขัดขวางตอนที่นักมวยกัมพูชาจะไปปล่อยท่าไม่ตายใส่นักมวยไทยเนี่ยคือผมว่าเรื่องนี้มันมันตลกนักมวยเขาจะปล่อยท่าไม่ตายหรือว่ามีท่ารับท่าอะไรที่ซ้อมมาเนี่ยกรรมการส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้นะเขาจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นท่ารับการเข้าไปขัดขวางหรือว่าเข้าไปป้องกันคู่ต่อสู้เนี่ยมันมักจะทำโดยธรรมชาติเมื่อมองเห็นว่าคู่แข่งคู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถที่จะแข่งขันต่อไปได้หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำผิดกติกา นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมกรรมการเขาเข้าไปเซฟนักมวย ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยกรรมการเข้ามาห้ามตอนกำลังปล่อยท่าไม้ตายงั้นก็แปลว่าท่าไม้ตายของนักมวยกัมพูชาเนี่ยเป็นการทำโดย ผิดกติกาหรือเปล่า กรรมการเขาถึงได้เข้าไปไปห้ามไปตักเตือนจริงไหมครับข้อที่สามเนี่ยยิ่งตลกเข้าไปใหญ่รองประธานสมาพันธ์มวยบอกว่าทำไมต้องมาจัดการแข่งขันมวยนานาชาติกุนขแมร์นานาชาติก่อนซีเกมแค่ยี่สิบวัน อ้าวคือซีเกมเนี่ยมันเป็นการแข่งขันแบบมือสมัครเล่น สมัครเพื่อแข่งขันสมัครเล่นแข่งขันเพราะฉะนั้นระบบของการแข่งขันมันแยกกันชัดเจนกับการแข่งขันมวยอาชีพ ซึ่งไม่มีประเทศใดในโลกเขามาโวยวายกันเรื่องนี้ การแข่งขันมวยมือสมัครเล่นก็สมัครเล่นไป การแข่งขันมวยระดับอาชีพเนี่ยเขาก็แข่งขันไปมันจัดกันแยกและจัดควบคู่กันไปได้เป็นเรื่องปกติครับที่ประเทศไทยก็ทำกันเยอะแยะเพราะฉะนั้น คนไม่เคยจัดการแข่งขันนะเนาะผมก็พอเข้าใจ หลังจากที่ได้โวยวายอยู่ที่สนามกีฬาแล้ว ได้ไปออกสื่อออกอะไรแล้วก็ยังกลับมาโพสต์ Facebook ต่ออีกนะครับว่าตนเองเนี่ยจะตั้งตนเป็นผู้สืบสวนสอบสวนการกระทำครั้งนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยใครมันเป็นคนโกงคือเขาสงสัยว่ามันมีคนไปจ้างไม่จ้างกรรมการก็จ้างนักมวยฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ให้มาทำลายชื่อเสียงมวยกุนขแมร์ก็อยากจะบอกว่าถ้ามันเป็นของแท้มาตั้งแต่แรกเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาทำร้ายจากทำลายจากภายนอกได้หรอกครับไม่ต้องไปสืบไปสอบไปหาหรอกจริงๆนะไม่ต้องไปสืบไปสอบไปหาเสียเวลาเสียเงินเสีย นั่นเสียนี่เฉยๆเอาเวลาไปจัดการซีเกมซะดีกว่านะครับเพราะว่าล่าสุดมี การปล่อยคลิปออกมาเป็นคลิปการซ้อมของนักวิ่งชาวกัมพูชาว่าต้องไปซ้อมที่สนามดินซึ่งเป็นถนนลูกรังแล้วก็ไม่มีมาตรฐานในการซ้อมที่ดีขนาดคนในชาติตัวเองของประเทศกัมพูชาเนี่ยยังต้องออกมาซ้อมกับถนนลูกรังแบบนี้แล้วถ้าหากว่าถึงเวลาที่นักกีฬาจากต่างชาติเดินทางเข้าไปที่ประเทศกัมพูชาเมื่อพวกเขาต้องทำการซ้อมก่อนการแข่งขันหนึ่งวันหรือสองวันอย่างเงี้ยมันจะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาต่างชาติได้จริงๆเหรอครับมันจะสามารถทำสิ่งที่มันมีมาตรฐานได้ไหมขนาดคนในประเทศของตัวเองยังโดนขนาดนี้ คลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ละกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่เดินทางมาจากสงกรานต์เนี่ยผมเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยๆเพลียๆนะรู้สึกว่าไม่มีจินตนาการในการเล่ามาเล่าเรื่องครั้งนี้ก็ยังงงๆกับตัวเองเหมือนกันสุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไป Recovery ร่างกายก่อนละกันรู้สึกว่า เหนื่อยๆเพลียๆเหลือเกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ
It's my brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So many.